ศรีเทพพุทธังอาราธนานัง สิทธิกัมมังนิระโลโค อรหังพุทโธนะโมพุทธายะ สวัสดีครับ ช่องศรีเทพทวารวดี วันนี้เรา EP 1 เลย นะครับ พระเมืองศรีเทพมีพิมพ์อะไรบ้าง นะครับ EP นี้เป็น EP แรกของช่องนะ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาทำความรู้จักกันก่อนว่า พระเมืองศรีเทพเนี่ยมีพิมพ์ไหนบ้าง มีกี่พิมพ์ มีเป็นศิลปะอะไรแบบไหน แล้วเดี๋ยวค่อยๆเจาะลึกไป ในพิมพ์อื่นๆใน EP ต่อๆไปครับ เมืองศรีเทพเนี่ยเริ่มมีคนอยู่อาศัยตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ นะครับหลังจากนั้นก็พัฒนาเป็นชุมชนขนาดใหญ่ในที่สุดกลายเป็นเมือง เป็นเมืองที่อยู่บนเส้นทางค้าขาย นะครับเพราะนั้นก็จะเป็นทางผ่านที่ไปในที่ต่างๆไปภาคกลางภาคอีสาน ช่วงนั้นมันเริ่มตั้งแต่ช่วง ก่อนพ.ศ. 1000 นะครับ เมืองศรีเทพเนี่ยมีผู้คนอาศัยอยู่ต่อเนื่องประมาณ 800 ปี นะฮะ ก็คือจากพุทธศตวรรษที่ 10 11 ไปจนถึงช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 18 19 นะครับ ช่วงยุคปลายเนี่ยเป็นช่วงที่ผู้คนในเมืองศรีเทพเนี่ยอพยพออกจากเมือง นะไปอยู่ที่อื่นนะเรานักวิชาการยังไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้เขาต้องย้ายออกไปจากเมืองนะฮะ แล้วก็นักวิชาการเองเนี่ยก็สันนิษฐานว่า คนที่ย้ายไปเนี่ยก็จะไปอยู่ที่สุโขทัย ลำพูน ลพบุรีแล้วก็เมืองใกล้ๆเคียงนะครับ เพราะฉะนั้นอายุของเมือง 800 ปีเนี่ยเราแบ่งศิลปะคร่าวๆได้เป็น 3 ช่วงนะช่วงแรกเราจะเรียกว่าเป็นยุคต้นนะยุคต้นที่เป็นยุคที่ คนอินเดียเริ่มเข้ามา ในพื้นที่สุวรรณภูมินะทางวิชาการก็อาจจะเรียกว่าเป็นช่วงของภารตะพิวัตรอันนั้นก็จะเป็นช่วงพ.ศ. 1000 นะฮะ พระพิมพ์ในช่วงนี้จะเป็นศิลปะที่รับศิลปะของอินเดียแบบตรงๆนะเป็นศิลปะของสมัยคุปตะ นะ ในยุคต่อมาเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นยุคกลาง ยุคกลางเนี่ยก็คือหลังจากยุคต้นมาเนี่ยคนในท้องถิ่น ของเมืองในยุคของทวารวดีเนี่ยมีการพัฒนาศิลปะของตัวเอง เริ่มมีความมีเอกลักษณ์ของตัวเอง มีความเป็นตัวตนของ สิ่งที่เราเรียกว่าศิลปะทวารวดีนะก็คือ มีคิ้วต่อกันเป็นรูปปีกา เม็ดพระศกใหญ่พระโอษฐ์หนา นะแต่ยังไงก็ตามยังมี อิทธิพลของศิลปะอินเดียเจือปนอยู่นะ ยุคที่3เนี่ยเราเรียกว่าเป็นยุคปลาย เป็นยุคที่ต่อมาเป็นยุคที่ อิทธิพลของศิลปะลพบุรีเขมร เข้ามา ในพื้นที่ของภาคกลางของเรารวมถึงศรีเทพนะเพราะฉะนั้น ศิลปะที่เราเห็นเนี่ยจะคล้ายกับศิลปะทางด้านลพบุรี เขมรนะครับ จนถึงช่วงหลังศิลปะบายนต่อมาถึงยุคที่กำเนิดรัฐสุโขทัย นะซึ่งยุคที่กำเนิดรัฐสุโขทัยนั่นหมายถึงว่าเป็นยุคที่คนในเมืองศรีเทพเนี่ยอพยพออกไปแล้ว นะเพราะฉะนั้นสรุปโดยรวมก็คือว่ายุคแรกเป็นศิลปะอินเดีย ยุคกลางเป็นศิลปะทวารวดี ส่วนยุคปลายเนี่ยเป็นศิลปะลพบุรีเขมร นะในแง่ ความเชื่อทางศาสนานะก็มีทั้งพุทธเถรวาทพุทธมหายาน ฮินดูที่นับถือพระศิวะฮินดูที่นับถือพระวิษณุ นะ และสุด ช่วงปลายก็จะเป็นพุทธที่เป็นมหายานวัชระตันตระ นะ แต่เมืองศรีเทพเนี่ยที่พิเศษกว่าที่อื่นก็คือ มีการนับถือพระอาทิตย์ ที่ ชัดเจนเด่นชัดเนื่องจากว่าเราพบ รูปสลักหินเป็นรูปของพระ อาทิตย์เนี่ย5 หรือ 6 องค์ที่ศรีเทพในขณะที่ เมืองอื่นๆเนี่ยเจอได้น้อยมากนะครับ กับอีกส่วนอีกเรื่องหนึ่งอีกที่หนึ่งที่พิเศษกว่าที่ไหนๆในประเทศไทยก็คือมีการนับถือ พระอินทร์นะมีการพบพระพิมพ์ที่เป็นรูปของพระอินทร์นะซึ่งไม่พบในพื้นที่ไหนๆของประเทศไทย โดยรวมแล้วเนี่ย เมืองศรีเทพเนี่ยมีพระพิมพ์เนี่ยมากกว่า100พิมพ์นะ ซึ่งก็ไม่แปลกครับเพราะว่า โบราณสถานที่พบแล้วในเขตของเมืองศรีเทพเนี่ยมีมากกว่า100แห่ง พระพิมพ์แรกที่จะแนะนำนะฮะก็คือ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยต้องเป็นพิมพ์นี้ก็คือยอดขุนพลศรีเทพพิมพ์นิยมนะ เป็นพระพิมพ์ที่ คนทั่วไปจะรู้จักเป็นพิมพ์เดียวพิมพ์แรก ที่ปรากฏโฉมต่อสายตาคนนะฮะ พระพิมพ์นี้เนี่ยได้รับอิทธิพลจากศิลปะคุปตะของอินเดีย ดูได้จากรูปแบบของประภามณฑลด้านหลังที่เป็นรูปกลมแบบคุปตะ แล้วก็จีวรเป็นจีวรเรียบห่มคลุม การสร้างพระ พิมพ์ยอดขุนพลศรีเทพเนี่ยมีการสร้างต่อเนื่องมาตั้งแต่ยุคแรกๆจนถึงยุคปลายนะแล้วก็มีรูปแบบเดียวกัน แต่ก็มีรายละเอียดที่แตกต่างกัน นะรวมถึงว่าจะมีทั้งเป็นพิมพ์ใหญ่ พิมพ์สมาธิพิมพ์จัมโบ้ด้วย นะเดี๋ยวเราไปชมกันเลย นี่นะครับยอดขุนพล ศรีเทพพิมพ์นิยมนะครับ อันนี้เนื้อดำ นะครับ เป็นศิลปะคุปตะอินเดียนะจะเห็น ประภามณฑลแบบคุปตะนะ อันนี้ก็ออกโทนสีน้ำตาลนะ มีการปาดด้านข้าง ด้านล่างแล้วก็ปาดหลัง อันนี้ก็เป็น พิมพ์เดียวกันนะฮะแต่น่าจะสร้างคนละคราว พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่มีการสร้างต่อเนื่องยาวนานนะฮะ ในบางชุดเนี่ย จะมี เหมือนกับเคลือบผิวนะฮะ แต่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็น แร่ ในดินที่พอโดน ความร้อนแล้วเนี่ยก็มีการละลาย ผุดออกมาจากเนื้อแล้วก็เคลือบไว้ แรกนะครับเป็น ยอดขุนพลศรีเทพ พิมพ์นิยมนะฮะ พิมพ์นี้อย่างที่เรียนนะครับมีการสร้าง ต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงต้นถึงช่วงปลาย นะมีเนื้อหลายเนื้อ มีสีหลายสีนะฮะ แล้วก็จริงๆ เรา ที่หายากจะเป็นเนื้อดำกับเนื้อสีขาวนะฮะรูปแบบก็จะมีอยู่ประมาณนี้ นะ ไปจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะฮะพิมพ์ใหญ่ก็ยังคงประภามณฑลแบบคุปตะเหมือนเดิมแต่รูปแบบ ขององค์พระเนี่ยมาทางทวารวดีแล้ว นะฮะ มีพิมพ์ใหญ่พิมพ์สมาธิ อันนี้เป็นขนาดเล็กหน่อยนะแล้วก็พิมพ์ที่เป็นอาจจะเรียกได้ว่าเป็นจัมโบ้ก็เป็นขนาดใหญ่ พิมพ์ซุ้มเรือนแก้วฐาน ดอกไม้สี่กลีบนะ ก็จะมีลักษณะ ที่ไม่เหมือนใครนะแล้วก็พิมพ์ใหญ่ที่ตัดชิด นะ ก็จะมีหลายเนื้อหลายสี นะฮะแล้วก็ทรงเทิด นะ อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของศรีเทพนะฮะ พิมพ์นี้เนี่ยเป็นหน้าปกหนังสือของ อาจารย์ประชุมนะฮะขึ้นหน้าปก อีกต่อไปเป็นพระโพธิสัตว์เมืองศรีเทพนะฮะก็จะมีการสร้างรูปของพระโพธิสัตว์ด้วยนะก็จะเป็นทั้งแบบนั่งซุ้มแบบ เป็นศิลปะศรีวิชัย นะฮะแล้วก็จะเป็นแบบยืนทั้งที่เป็นอภัยมุทรากับวิตกะ มุทรา นะแล้วก็มี พิมพ์สมาธิเนี่ยทั้งหมดก็จะมีอยู่ประมาณ6พิมพ์ นะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นพิมพ์ที่เป็นศิลปะทวารวดี นะ อันนี้ก็คือเป็นยุคกลางแล้วนะฮะก็จะนะฮะก็จะทั้งสมาธิทั้งมี ประภามณฑลแล้วก็ไม่มีประภามณฑลนี้เป็นชิ้นใหญ่นะหน้าตัก7นิ้วนะส่วนพิมพ์นี้เนี่ยเป็นพิมพ์ที่เราพบในเมืองอื่นๆของทวารวดี ต่อไปเป็นพิมพ์นาคปรกนะฮะก็จะเป็นศิลปะลพบุรีนะที่จะรับอิทธิพล ทั้งจากนครวัดแล้วก็จากบายนนะฮะ รูปแบบก็จะเป็น พระ ปางสมาธินั่งอยู่บนขนบนาคนะฮะแล้วก็ นาคมีเศียร7เศียรนะฮะ เป็นตามรูปแบบนิยมเลยแล้วก็ ที่มือเนี่ยก็จะมี กรวยดอกไม้นะฮะหรือบางคนก็จะตีความว่าเป็น หม้อยาของพระพุทธเจ้า พระไภสัชยคุรุนะฮะ ก็อันนี้แล้วแต่จะตีความถัดมานี่ ผมเรียกว่าเป็นพระเนื้อดินชุดที่1นะฮะ เป็นชุดที่มี พิมพ์มากที่สุดนะประมาณมากกว่า60พิมพ์นะฮะ มีเนื้อเดียวกันมีคราบหินปูน หรือว่าแคลเซียมเนี่ยเกาะที่ผิวเนี่ย หนาเป็นสีขาวเหมือนกันแล้วก็เนื้อละเอียด มีการปาดขอบนะฮะปาดขอบเรียบแล้วก็ มีการใช้กาบหมากเนี่ยปาดด้านหลังอันนี้ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เลยครับ พระพิมพ์ของพระเนี่ยมีตั้งแต่ ศิลปะทวารวดีจนถึง ปลายของเมืองศรีเทพที่จะเข้ามาที่ สุโขทัยเลยครับ เพื่อนๆนักสะสมจะมีพระชุดนี้ค่อนข้างเยอะฮะแล้วก็มีพิมพ์ที่สวยงามมีทั้งเป็นพระพุทธเป็นพระโพธิสัตว์นะฮะ นอกจากพระพิมพ์ดินเผาแล้วฮะก็ยังมีเนื้อโลหะที่เป็นโลหะหล่อก็จะมีสำริดเนื้อสำริดเนื้อสำริดเงิน เนื้อเงินเนื้อเปียกทองแล้วก็เนื้อทองคำ นะ เป็นพระที่มี ศิลปะ ทวารวดี ชิ้นเด่นๆเนี่ยจะเป็นธรรมจักรหล่อสองหน้านะครับเป็นศิลปะของศรีเทพนะครับลวดลายของธรรมจักรชุดนี้เนี่ยเป็นลวดลายเดียวกันกับธรรมจักรหินที่ตั้งอยู่หน้าเขาคลังในปัจจุบัน โลหะหล่อชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็น พิเศษตรงที่ว่ามีจารึกอักษรปลวะที่ด้านหน้า นะรอบองค์แล้วก็ ด้านหลังก็จะเป็นจารึกอักษรปลวะเหมือนกัน สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นคาถาเยธรรมา ถัดไปเป็นพระอินทร์นะอย่างที่บอกว่ามีที่ศรีเทพเมืองเดียว นะทั้งที่เป็น ทรงช้างเอราวัณนะฮะแล้วก็ทั้งที่เป็น รูปแบบเหมือนกับ พระอินทร์เหาะอยู่นะฮะ ที่เป็น ทรงช้างเอราวัณมีอยู่2พิมพ์ นะฮะ แล้วก็มีอีกพิมพ์หนึ่งพิมพ์สุดท้ายนี่ก็จะเป็นพิมพ์ที่ เหมือนกับพระอินทร์เหาะอยู่นะฮะแล้วก็มี บัวจุดเนี่ยรอบนะ พระพิมพ์ขนาดเล็กนะครับเป็นรูปนารายณ์10ปางนะครับ พบที่เดียวที่ศรีเทพนะมีทั้งเนื้อดิน แล้วก็เนื้อตะกั่วสนิมแดง ปางที่1นะครับมัตสยวตารเป็นปลานะฮะปางที่2มันกุลมาวตารนะเป็นเต่าอันนี้อยู่ในตอนกวนเกษียรสมุทรนะ ปางที่3เป็นวรหวตารเป็นหมูป่า ปางที่4เป็นนรสิงหาวตารนะฮะ ปางที่5เป็น วามนะ พราหมณ์แคะนะปางที่6เป็น ปราสุรามนะฮะปางที่7เป็นพระรามปางที่8เป็นกฤษณะ ปางที่9นี้เป็นพุทธาวตารเป็นพระพุทธเจ้าแล้วปางสุดท้ายปางที่10เนี่ยก็จะเป็น บุรุษขี่ม้าขาวชื่อกัลกีนะ EP นี้ขอแนะนำภาพรวมก่อนนะฮะว่ามีพิมพ์แบบไหนศิลปะแบบไหนยังไงบ้างเดี๋ยวรายละเอียดเราไปลงใน EP ต่อๆไป อย่างที่บอกครับว่าเมืองศรีเทพมีอายุ800ปี มีโบราณสถานมากกว่า100แห่ง อันนี้คือเฉพาะที่พบแล้วนะฮะที่มีการรู้แล้วว่ามันอยู่ตรงไหนยังไง มีศิลปะที่หลากหลายตามความเชื่อที่หลากหลายเหมือนกัน นะฮะเพียงแต่ว่าเมืองศรีเทพเนี่ย ในการขุดค้นที่เป็นทางวิชาการเนี่ยไม่ค่อยพบ พระพิมพ์สักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะมีการขุดไปก่อนหน้ากรมศิลป์จะเข้ามาอยู่แล้ว นะ เพราะฉะนั้นข้อมูลของเมืองศรีเทพก็เลยค่อนข้างน้อยนะฮะ ยังไงก็ตามนะครับฝากกดติดตามช่องศรีเทพทวารวดีของเราด้วยนะฮะหรือว่าถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ในรายละเอียดอื่นๆสามารถเข้าร่วมกลุ่มศึกษากลุ่มศรีเทพ ทวารวดีได้นะเราแปะลิงก์ไว้ด้านข้างนะฮะอย่าลืมติดตามครับแล้วพบกันใหม่